สบายดีเอฟซีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดียามเช้าๆ ล่าสุดพี่น้อง แล่นจนตาเหลือก ฝนพี่น้อง เข้ามาเตียงพี้ เข้ามาเตียงพี้อีลอย หมู่ก็มาถ่า หมู่ก็มาเข้า มาเผา มาถ่ากฐินพี่น้อง เก็บไปซ่อนไว้ในพ่อมึง ฝนก็คือเฮ็ดใส่นี่ได้ คืออยากตกแล้วก็ตก เป็นบ้าคัก คือว่าละ เฮาแต่งบ่เป็นเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากตกก็เพิ่นตก พอที่แท้ก็กำลังเฮ็ดกินพี่น้อง ซอยไก่ให้เฮาสิลาบ แล่นลงไปเก็บเหล็ก ตื่นมาเฮาก็เก็บกวาดข้างนอกข้างล่างพี่น้องเอ้ย กวาดขยะ แต่บ่ได้ขึ้นเก็บตัวน่ะซะ เวียกหลาย แล่นตาตี่อยู่แต่ละตื่นมาก็ได้ นึ่งข้าวเฮ็ดกิน เมี้ยนกวาดขี้เหงื่อขี้ยุก แล่นขึ้นไปใช้หนี้ยายเขียวอีก หักลงมา <coughs> สิแฮงซะบ่จักเนาะ ฮำดอกม่วงพี่น้อง ฮำดอกม่วง ฮำไข่มดแดง
ไข่มดแดง 30 ต้น
แม่น
เห็นฮังใหญ่ๆ ไปตีบั้งกะโพกไปแฮงตื้ม
<laughs> บ่
คนไทยเขาเลี้ยง มีแต่เลี้ยงในนั้นได้
โอ้
ฝนมาตกนี่เขาก็เอาลงมาตีบั้งกะโพกไว้ก่อนโลด ตีบั้งกะโพกไว้แล้วเขาก็เอาสีน้ำหด บ่น้ำหดเนี่ยเขาเลี้ยงหมดในนั้นได้
เออ จะเอาสั้นไว้ยัง ซั่นบ่ได้ใช้บ่นั่นน่ะ ต้นในเสานั่น คือบ่เอามาปกอีกส้นมันน่ะ ผ้าตั้งบักละลายหนึ่ง เอาไปเต็งไว้นะแม่ ไม้ไปเต็งไว้นะแม่ เข้ามาอยู่เตียงอีลอย ฝนเซาจั่งพากันไปนะ ครูบ่ทันมาดอก คันมาเห็นเพิ่นมาส่งเมียเพิ่นแหละ
ตายอยู่บ้าน บ้านเขาบ่รอดเขาบ่
วานนี่นะ <laughs> ช่างไข้ขึ้น ผู้สาวน้อย หินทรายบ่าวบอยกะทันละมาพี่น้อง ตะกี้ว่าเพิ่นสิได้เทหน้าฮ้านบ่าวบอย มื้อนี้หินทรายเพิ่นยังบ่มา ย่านตอนค่ำพู้นอยู่พี่น้อง หรือแนวใด แฮงเติบเด้ท่านผู้ชม ฝนแฮงเติบเด้ท่านผู้ชม พอดีแท็กกะกำลังซอยไก่พี่น้อง แล่นกระโดดเถียงลงไปปกฝนพี่น้องเอ้ย
สำบายดีพี่น้อง มื้อที่ 2 เนาะ มื้อที่ 2 เพิ่นเป็นแนวนี้
แล้วแล้วนี่ สิเอาไปจูดแล้วนี่
สิซอยอันเฮ็ดกินไว้ถ้าช่างพี่น้องเอ้ย
ทำกับข้าวไว้รอช่าง
คือแต่มื้อตำบิดแท้ช่าง
<laughs>
เขาว่ามื้อตำบิดจะให้กินแซ่บ ค่อยแซ่บไปเรื่อย
แม่น
บ่แม่นสิคือแต่มื้อตำบิดเด้
โอ้ย กะค่อยแซ่บไปนั่นแหละ กะยังบอกช่างอยู่เด้ว่ามีหยังกะได้กิน เวลาบ่มีกะบ่ได้กิน กะบอกไว้อยู่
ค่อยไปเรื่อยๆเด้
<coughs> สิลาบใส่บักกอกพี่น้อง ผักเสริมเฮากะพร้อม พู้น งามบ่ถ้วย เขากะสิได้สีดใส่อีกบ่แม่นบ่
สีดหั้นแหล้ว ต้องเช็ดซะก่อนจั่งสีด
เช็ดซะก่อนเลย หาผ้าขาดให้เขาเช็ด ล่าสุดพี่น้อง มื้อนี้วันหยัง วันศุกร์ ฝนกะเนาะ
คันไฟดับกะบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดทั้งลุ่ม
ฝนเขากะสิขุดเทคาน เทคานลอยหั้นแหละ
ขุดผัดบ่มีเหล็ก
เหล็กมีอยู่
พอได้ใช้บ่
เออ ลาวว่า
10 เส้นหนึ่งนะ
มีอยู่ มีอยู่ 10 แนวใด เทกล้วยเบิดบ่แม่นติเฮ้ย
เออ กล้วยมันกะ 10 เมตรพู้นเส้นหนึ่ง
เทกล้วยเบิดแล้วกะมาเทตาผ้าอีกบ่แม่นติ เฮ้ย บ่ทันเทบ่ตาผ้า บัดแล้วบ่จั่งเท
คนละบ่
เออ ตาผ้าน่ะตอนสิเทคานแน่ เออ ตอนสิเทพื้นแน่เนาะ
บ่ทันฮอดขั้นนั้นดอก
<coughs> ตกแดดแล้วบาดนี้พี่น้อง
ค่อยเฮ็ดไป เงินเฮาบ่มีฮอดปานนั้น
ตกแดดแล้วบาดนี้ท่านผู้ชม แดดออกมาแล้ว บ่ได้เปิดกันสั่นเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ มันกะสิสั่นยุบๆๆ แต่ว่าภาพมันแจ้งพี่น้อง น่ะ ซั่วไก่โตนั้นสู่พ่อใหญ่พามกิน ไก่ผู้ใหญ่ลาวบ่อยาก ลาวว่ากินไก่น้อยๆ มันจั่งแซ่บ ลาวว่า
กินไปแต่ว่าโตน้อย
<laughs> โตน้อยกะได้กิน
บ่อิ่มเด้ ติโตน้อย
โอ้ย กะบ่อิ่มแล้วเฮ้ย แดดออกเสยท่านผู้ชม อาโกย
ซุปบักเขือก็เบิดวาน
แดดออก ฝนก็ยังรินแหยะๆ
โอ้ แม่ใหญ่เงิงลาวเฮ็ดคลุกปลาแดกนั่นเนาะ
แม่ใหญ่เงิงบ่เฮ็ด ข้อยเบิ่งน่ะ ฝีมือแม่ใหญ่เงิง
คลุกปลาแดก
บ่าวใจไปเอาซุปบักเขือมามื้อวาน <coughs> มีหยังเอามากินนำกันพี่น้องเอ้ย
ลุงกลมก็ได้เละขี้ปิ
ลุงกลมก็ได้แกงปลาข่อใหญ่ งมเอาอยู่หนองว่าซั่น ม่อนเอ้ย มึงก็บ่คุบหัวมันแหน่เนาะ นั่งเบิ่งไก่อยู่ มัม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  เฮ้ย ช่างมันเด้ <laughs> ใช่นี่นะ หึ บ่ อีเงินหรืออีทอง ใส่เบิ่งหางนะ แม่เบิ่งดู อีทอง บักเฒ่า มื้อคืนนี่เฮาลูบหัวจับตีน เพราะว่างับใส่หลังมือ ไคแต่บ่เข้า มันหยอกหรืออีหยังแหละ หากกินข้าวนั่นบ่ย่านแล้ว อันนี้อีเงิน จุกกระดุย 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 ช่างมันเด้ ไม่ใช่อีมี่เด้ อีมี่นอนบ่ อีกระแตน่ะ มีแต่โตงามๆ เบิ่งหน้าตาเจ้าน่ะลูก แม่นเจ้ามารบ่ โอ้ย จะแม่นหน้าโหดเด้ ซะบ่โหดแท้หน้าน่ะลูก โอ้ย ขี้ร้ายเด้ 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 จุกกระดุย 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 <coughs> ไก่หนึ่งโตได้กิน 2 มื้อท่านผู้ชมเอ้ย ต้มแบ่งไปให้บ่าวบอยถ้วยน้อยหนึ่งเมื่อวานนี้พี่น้อง กินตอนเที่ยง
นะ พอดีก็ขี้สนิมสิขึ้น มันเห็นมันขี้ผามันแต่วานพุ้นนะ
ขี้ผายังพ้นน่ะ
วันศีลวาน
เสือกบ่เซาอีกเด้พี่น้องเอ้ย ยังรินอยู่ เออ แนวนี้ก็มี ก็เจ็บ แดดออกก็ยังบ่เซาอยู่ อาจสิเซาแล้วก็เซา ฝนเอ้ย ถ้าแม่นซุมเพิ่นน่ะมาเฮ็ดมื้อนี้ก็คือสิได้ขึ้นหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย ดัง
แล้วเห็นมัน
บ่แล้วก็ยังน้อย
เทขาวก็ยังแล้ว
ทางหน้าอีกเด้
นี่ หน้ามันก็จะนำหลังเลยเนาะ
หึ
เขาก็เฮ็ดอยู่นั่นก่อน นี่เฮ็ดทางหน้า
เฮ็ดอยู่นั่นมันแล้วบ่ อ๋อ
แล้วมื้อนี้ทางนั้นน่ะ
แล้วคันฝนบ่ตก คันไฟบ่ดับ คันเข้ามา
บัดนี้สิได้ขุดก็สิแล้วเบิด
<coughs> แล้วเอาจกมาอยู่นี่ ช่างเอาจกมาอยู่ ວານລະຂຸດໄດ້ຄານໜຶ່ງ ດີໃຈພູມໃຈສຸດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກໍໜັກໃຈຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເຈັບເດ້ບາດນີ້ ພໍ່ມຶງເອີຍ ໂອ້ ຈົນຊ້ຳເນົ່າ. ແມ່ຂຽວວ່າ ຂຶ້ນມາກິນຍຳເດີ ຕອນສວຍໆ ວ່າຊັ້ນ ອີບຸ້ມຊິຍຳສະຫຼັດ.
ຍຳຫຼາຍໆເດີ
<laughs> ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍອກເພິ່ນ. ງານວັນເກີດອາເຕ. ແນ່ ບໍ່ເຊົາພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຍັງລິນຝອຍໆ ມັນຍັງບໍ່ທັນລະເຊົາເດີ.
ດອກມ່ວງເປັນລາຍແລ້ວ
ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນເມັດຝົນຢູ່ບໍ່?
ຂອງເຮົາຄືຍັງບໍ່ເປັນ.
ຕັ້ງແຕ່ຫົດນ້ຳຢູ່ເນາະເຮີ້ຍ ຍັງບໍ່ເປັນ.
ມາຕົ້ມແລ້ວແມ່ເຮີ້ຍ ນ້ຳບໍ່ໄດ້ຕົ້ມບໍ່?
ຕົ້ມນ້ຳປາແດກຫັ້ນແຫຼະ ຊິຂົ້ວຊະກ່ອນ ຊອຍແລ້ວກໍຊິຂົ້ວ ຂົ້ວແລ້ວກໍຕົ້ມນ້ຳປາແດກລົງ. ມັນຈະໄປຍາກອະໄລນ້ຳປາແດກນະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ. ກະຊິເກັບພາບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຣີວິວຍາມເຊົ້າໆ ອັບເດດຍາມເຊົ້າໆ ໃຫ້ເບິ່ງໃຫ້ຊົມພີ່ນ້ອງ. ຝົນຮຳ ຝົນຮຳເຮືອນໃໝ່ ປາກຸ້ມຊຸ່ມເຢັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຝົນຮຳດອກມ່ວງ ຮຳຮັງມົດແດງ.
ຕຶງເດ້ ແຕ່ເກົ່າເຮົາກໍໄປແຍ່ຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ໄປແຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັບພໍດີແທັກພຸ້ນ ໄປແລ້ວ ຕາມໂຄກຕາມປ່າ.
ມື້ໃດບໍ່ເຮັດງານກ່ອນ.
ມື້ໃດບໍ່ເຮັດງານຈັ່ງໄປ. ເຄີຍແຍ່ກິນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄີຍຫາເຄີຍກິນທຸກຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດຊິໄປວ່າຊັ້ນຊະ. ເກັບພາບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ຈ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ທຸກກຳລັງໃຈ ຂອບຄຸນທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນ ຂອບຄຸນທຸກຄຳຕິຊົມ ສະບາຍດີ.